โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม TerraTech เกมสร้างรถหันษา <laughs> สร้างรถกระป๋อง เอาละเราก็ยังอยู่ที่รถเต้าหู้นะ ภารกิจที่เมื่อวานเราหยุดไว้ แล้วเราก็ไปพักกัน เราจะลองไปกันครับ ผมได้เพิ่ม boost นี่ เพิ่ม boost ติด boost ผมไม่รู้ว่าเราต้องทำรถใหม่หรือเปล่านะ เพราะรถเรามันช้ามากเลยครับ แล้ว quest นี้ไม่รู้จะเป็นยังไง แย่จริงๆ ไปเราไปลองดู quest นี้ รถถังเต้าหู้เราจะฝ่าไปได้ไหม ไปเลยเดินไปก่อนเลย มันมีอะไรเนี่ย นี่ยิงอะไรมาไม่รู้ ติดน็อต ติดน็อต ข้างหน้า ข้างหน้าอะไรนะ เยี่ยม พุ่งไปก่อน ไปทางไหนก็ไม่รู้ ถ้าเราไปทางนี้อะ เราไปทางนี้ได้ไหมโอ้โหผมว่าทางนี้มันโหดเกินไปนะสำหรับรถถังอะ โอ้โห เอ้ย ระเบิดมันไม่ทำงาน ยิง จิ้ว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  ไหวไหมเนี่ย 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 ต่ำ ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวฮะ ไปก่อนอ๋อโอ้โห ข้างหน้า ข้างหน้านี่ ผมจรวดเราทำไมมันยิงแบบแปลกๆอ่ะ ดูดิ ยิงติดพื้นอ่ะ ต้ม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 สงสัยต้องเปลี่ยนไปติดแกงลิงกันแล้วเนี่ย ย่างกันนะเนี่ย เวนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยเนี่ย ไป ยิง ต้ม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  missile เราถึงไหมน่ะ ถึงอยู่ ต้ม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  เราต้องสร้างรถใหม่วะเนี่ย เยี่ยม ไปตะแคงไปอ๋อ หน้าทิ่ม รถถังนี่ไม่ค่อยไหวนะ ไม่ค่อยไหวแล้วนะ เวลาเนี่ย เวลาจะหมดแล้วเนี่ย อ๋อเราไปกดผิด boost on รถถังสายพานติด boost คิดดู อ๋อ ไปอีก ไปอีก เร็ว เร็วเข้า ตามไปตามทาง แหม มีกับดงกับดักอะไรด้วยขับไปตามทาง เลี้ยว เลี้ยว ตามไป ตามไป แหม มีวิบากด้วย ไป เข้ารูจิ๋ว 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 ไป จิ้วจิ้วเอ้ย มีอะไรข้างหน้า แล้วปืนเราไปยิงอะไรน่ะ ปืนเราไปยิงอะไรก็ไม่รู้ ยกล้อ 50 กว่าวิทันไหมเนี่ย บูทหมดแล้ว นะรถเรามันช้าไปอะสายพาน สงสัยเราต้องได้ทำรถใหม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร เรายิงระยะนี้แหละถึงไหม ถึงไหมถึงบ้างไหม ถึงอยู่ อย่าแล้วเวลาจะหมดเวลาจะหมดเวลาจะหมด เวลาจะหมดไป รถถัง รถถังติดน็อตน็อตหมดแย่แล้ว ยิงอะไรมาเนี่ย น็อตหมด <laughs> น็อตหมดอ๋อ boost on boost หมด2นาที12 นาที12 วิอะไรเนี่ยไป ซิวดึม โอ้โห โอ้โห ผ่านไงอะเวลาหมดครับ เวลาหมดครับทุกคนครับ เวลาหมดครับทุกคนครับ ไม่ได้อะ ต้องเบอร์ไหนถึงจะผ่านเนี่ย นี่คือเส้นชัยหรือเปล่า โหท่าทางเอาเรื่องครับ เอ๊เราจะผ่านได้ยังไงเนี่ย เราต้องสร้างยังไงถึงจะผ่านดีกว่าครับ สร้างเป็นรถบินได้เหรอ เอ๊สร้างยังไงวะ สงสัยต้องโมรถใหม่แล้วล่ะ สร้างให้บินได้ ดีไหม ผมไม่รู้ว่าสร้างให้มันบินกับมันลอยแล้วก็ลงมาขับต่ออะไรอย่างเงี้ย สงสัยสร้างใหม่สินะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ใช้บล็อกดำดีกว่า เดิมแวบ ย้ายแวบ เก็บไหม ต้องมาสร้างใหม่ ซื้อของขายของ ก่อนอื่นเลย ติดแท่น ขึ้นมาติดแท่นนี้ แวบ เสร็จแล้วครับ มันก็จะดิบๆเถื่อนๆหน่อยนะ รถคันนี้ง่ายหน่อย เราจะทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเพิ่มล้อ น่าจะดีกว่ารถถังนะ น่าจะวิ่งดีกว่ารถถัง quest นี้น่าจะโอเคนะครับ แต่ผมว่าอันนี้มัน lag เหลือเกิน ทำผม lag เฟรมกลับมาแล้วยังมีกระตุกนะ นี่เลย มันจะดิบๆหน่อยนะ เอ้ย หรือเปลี่ยนสี บล็อกนี้ จากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีอะไรดี ให้มันกลมกลืน กลมกลืน อ๋อ ผมลืมตัวติด ลืมติดอะไร ก็ว่าอยู่ แผงโซลาร์เซลล์ไง <coughs> เพิ่มความสวยงามไง ความสวยงาม ปิด เดี๋ยวค่อยปิด โซลาร์เซลล์ เสร็จแล้วรถมีปีกไง <laughs> อันนี้จอดเฉยๆ มันก็จะเรียบง่ายนิดนึง นะ ดีกว่ารถถังอ่ะ ขับเคลื่อน4ล้อ นะ รถขับเคลื่อน4ล้อจะดิบๆหน่อย ดิบๆเถื่อนๆ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น ป้องกัน ชิว ข้างหลังก็จะเป็นเทอร์โบ เทอร์โบ โอเค สวยงาม เราว่าเราไปบวกกันเลยดีกว่า ไหน เต็ม ไปเลยครับ เราจะใช้คันนี้ ตะลุย quest นี้ดู ว่าเป็นยังไง โอ้โห ดูล้อยาง อย่างหนัก รถหนัก จมดินเลยอะ ไป test กันครับ ไป yes มา พร้อมแล้ว ลุย ซึม ไม่มีใครยิงเราโดนครับ ไม่มีใครยิงเราโดนครับ เอาไปกิน ตำ ตำ ตุ้ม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  เรียบร้อย ไปเลย ตุ้ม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  เรียบร้อย เร็วมาก รถเราเร็วมาก ตุ้ม ทำลายทีอัน รอก่อน ตุ้ม เยี่ยม ต้องรีบ รอ reload รอ reload ซึม เอียส ยิง โอ้ยมันยิงอันใหญ่ก่อนเลยอะ ไม่ยิงลำเล็กก่อนล่ะ ซึม แย่แล้วระเบิด อ๋อ ขีปนาวุธระเบิด คือห้ามโดนยิงเลยอ่ะ ห้ามโดนยิงข้างบนเลยอ่ะ เสียเงินเลย แย่แล้วเงินผมหดหาย แย่แล้วครับ คือถ้าเราโดนซอยข้างบนเนี่ย เพราะข้างบนเราไม่มีเกาะ ไม่มีแบบว่ากันการโจมตีอ่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง แล้วเอาอะไรมาป้องกันได้บ้าง ไม่ได้เลย ไม่มีอะไรป้องกัน นั้นต้องเล่น safe safe แล้ว โอ้ยโอ้ยหน้าลอยเลยอะ หน้าลอยเลยอะ ดูดิ หน้าลอยเลยครับ ขอชาร์จไฟก่อนได้ไหม ไม่ไหวแฮะ ทำไงดีครับ ทำยังไงดีครับ ชาร์จไฟหน่อย คือโดนยิงข้างบนเป็นระเบิดอะ เพราะว่าถ้าเนี่ย หัวจรวดโดนกระสุนเล็กๆ ยิงเข้าใส่ก็เรียบร้อยเลยอะ จะผ่านไปยังไงดี ต้องทิ้งระยะอยู่ห่างๆไว้ได้ อยู่ห่างๆไว้ เฮ้ย เอาเพิ่มอะไรดี <coughs> เราแต่งเติมสักนิดนึง แต่งเติมสักนิดนึง นี่ แต่งเติมสักนิดนึง เพื่อความสวยงาม แล้วใส่ไป ปิดรูก่อน บล็อก แล้วก็ เฮ้ย มันมีรูอะ รูที่ใส่อะไรดี ใส่แบตเตอรี่หรือใส่ boost on ดิ เลย ต้องใส่แบตเตอรี่แล้ว แบตเตอรี่ ใส่เข้าไปสิครับ นี่ แล้วเราก็ติด เกาะป้องกันชิลชิล ชิล สวยงาม สวยงามแล้ว ก็ย้อมสี ชึบ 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 โอเค เราถ่ายรูปไว้ เราจะถ่ายรูปไว้เราจะลบก่อน ลบอันนี้ก่อน ลบ ทำไมมีเยอะจัง ลบ แล้วเราก็จะถ่ายแชะ รถถังไป เรียกว่ารถถังได้ไหมเนี่ย รถสี่ล้ออะรถสี่ล้อรถสี่ ล้อ รถสี่ล้อ01เซฟ มีใครจะถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปเพื่อความสวยงามไหม ไหนดูจิ สภาพรถน่าถ่ายรูปไหม <laughs> ไหนกางปีกหน่อยสิ อ่ะถ่ายรูปกางปีก นี่เลย รูปร่างหน้าตาของรถจะประมาณนี้ ปะ เราไปเหนี่ยว quest กัน ตานี้ quest จะเป็นยังไง ซึ่งนะรถล้อมันจะกึบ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 หน่อยเนี่ยมันจะไปตาม ถนน วิบาก ไปครับพร้อม แล้วไป เฮ้ยเข้ามาแล้วมันไม่นับเวลาเหรอ เดี๋ยวก่อนครับขอผมออกไปก่อนครับ ผมผิดครับผมผิดขอโทษขอโทษขอโทษผมผิดเอง ผมลืมนับเวลา โอเคเอาใหม่ ไม่ดีให้เราด้วยนะ อ่ะขอใหม่ครับ ไป ซึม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 มาแล้ว เนี่ยตั้งแต่เราติดไอ้นั่นแล้วหน้าเราไม่เชิดแล้ว แย่แล้ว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  ผมจะไปทางนี้ ซึมซึมซึม เฮ้ ยิงจรวดต้านไว้ มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเค เราต้อง safe หน่อย เพราะว่า เราเปราะบาง เราเปราะบาง เราเน้นความเร็ว เน้นความเร็วซึมซึมซึม โอ เค เรามีความเร็วช่วยเราได้ต้ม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  ไปครับ จอดตรงนี้ในการยิงยิง ซึม ไป ตั้ม ตั้ม อันต่อไปจรวดพร้อมจิ้ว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 เกาะจะหมดเกาะจะหมด ซึม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายเหรอ ไม่ตายอีกเหรอ เอาไปกินตั้ม แล้วก่อนนะใจเย็น2 นาทีแล้วอะโอ้โหทำเวลาไม่ดีเลย ทำเวลาไม่ดีเลย ไป ซึม เรียบร้อย ตามไปตามไปเร็ว เร็วเร็ว ช้าๆใจเย็นๆอย่ารีบร้อน อ๋อมีแหลกมีแหลก อย่าโดน ไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว ต้ม ต้มไม่รอแล้ว อ้อยอ้อยแหลกแหลก บล็อกทับกันแล้วมันแหลกครับไป yes อย่าแล้ว yes จรวด ต่ำเป็นไรไหม เอาไปอีก ต่ำเหลือ1 นาทีแล้ว บูทเราเยอะบูทเราเยอะ ต่ำนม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  แย่แล้ว ออกไปอย่ามายุ่งกับฉัน คือ แพ้เลยเริ่มใหม่ โอ้เช็ด ไม่น่าเลย รีบไปหน่อย แล้วเราต้องอยู่บนนี้อีกนานแค่ไหนเนี่ย จะผ่านอยู่แล้วปะโถเอ้ย เฮ้ย พังไปเนี่ย แย่เจ๋งๆเราต้องเริ่มใหม่ครับไป กลับไปสู่ที่เดิมของเรา ที่เดิมของเราอยู่ไหน ป้อมปราการ ป้อมปราการของเราอ๋อบูธเราอยู่นานเหมือนกันนะ เฮ้ยเราบินแล้วเราบินแล้ว ขนาดเรามีเจ้าเครื่องนี้ถ่วงไว้ เริ่มใหม่ครับ เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ครับทุกคน ตอนแรกผมกะว่าจะทำแค่3ล้อนะ แบบรถกระทัดรัดแต่รู้สึกข้างในเราต้องมีบูด้วยไงพอเรามีบูด้วยเราเลยต้องติดอาวุธ ของผมเน้นจรวดไง ไปขับไปตึมตรัมเห็นนะ พื้นเวลาพื้นมันไม่นี่ล้อมันจะแบบโชกอะตึมตึมตึมดีอะจะได้เอาไหม เราจะต้องผ่านไปให้ได้ เราจะต้องผ่านไปให้ได้ไป เริ่ม จรวดมิสไซล์ ต่ำไปต่อ ตรงนี้แหละยากแล้วนะตรงนี้ ต่ำผ่านไหมผ่าน แล้วตรงนี้ล่ะ yes ยิงเข้ากำแพง ทำไมยิงเข้ากำแพงล่ะ ไป ใส่โค้งจรวดใส่โค้งเยี่ยม เสียเวลาตรงนี้นานเหมือนกันนะเนี่ยไปต่อ คือ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ยากสุดแล้วอย่างเงี้ย ตรงนี้ยากสุดแล้ว เฮ้ย ผ่านเฉย ยิงอีก ทะลุกับประตูไป เยี่ยม เหลือตรงนี้ ตรงนี้ก็ยิง ยิงตรงนี้แหละ ต้ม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  อย่ากดผิดนะ กดผิดนี่เรียบร้อยนะ ที่ต่อไป ต้ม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  รอด โอเค รอดแล้วครับ รอดแล้วครับ เหลือพุ่งไหม พุ่งไหม 2 นาทีทันไหมเนี่ย โอ้ เสียงหาย บั๊กแล้ว ทำไมด่านนี้บั๊กบ่อยจังเลย ไม่แหลกก็เสียงหาย เสียงช็อต ไปครับ ไม่หวั่น เราต้องผ่านเท่านั้น เราต้องผ่านเท่านั้น yes ตามไป ตามใบพัดไป ใบพัด มันพัดเราอีก ไปเลย พุ่งไหม มันก็จะเสียงบักบักหน่อย เสียงบักบักหน่อย เสียงบักบักหน่อย อ่อน จิ้ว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  ถอยก่อน โอเค อ่อน พุ่งไป ข้างหน้า ข้างหน้า เราจะยิง แอบยิงนี้ แอบยิงตรงนี้ อ่อน เห็นไหม รอด รอด ไปเร็ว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  จะเลี้ยวยากหน่อยคันนี้ เลี้ยวช้าหน่อย ตรงนี้ก็ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย ใจเย็นไว้ โอ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว แย่แล้ว อย่ายิงฉัน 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 อย่ายิงฉันเลย เฮ้ย อย่างนี้แหละ ยิง เราจะรอดตรงนี้ไหม เราจะรอดตรงนี้ไหมครับ เวลาจะหมดแล้ว เรารอดนี้ไหม รอดตรงนี้ไหม พุ่งไปเลย yes ไป ผ่านไหม ผ่านแล้ว ผ่านแล้วครับทุกคน ผ่านแบบเสียงบักบักด้วย ในที่สุด รถคันนี้เราก็ผ่านด่านนี้สักที กว่าจะผ่านได้ทั้งแหลกทั้งเสียงบั๊กทั้งอะไร โอ้โห บรุมมาตุ้มมาที่นี่หมดเลย ขอพักเหนื่อยนะครับ ในที่สุด คันนี้ที่ติดบูทมา ถ้าเป็นรถถังเต้าหู้นี่ไม่ผ่านนะ รถถังเต้าหู้มันแบบว่านี่ไป เก็บมา เก็บมาครับ ดูด ปูด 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 เราเหนื่อยมากครับวันนี้ ผมต้องตัดไอ้ช่วงบักบัก เสียงบัก แหลก โอ้โห ต้องตัดช่วงนั้นออกไปเยอะเลย ไหน มีใครอยากจะมาเทสปืนเราไหม ทำไมมีแดงๆอยู่ข้างหน้า คืออะไร อยากลองว่างั้น อยากลองว่างั้น ได้เลย ได้เลย หัน ยิง ตั้ม เรียบร้อยบล็อกเบิร์กระเบิดหมดไม่ให้เก็บเลย ผมผ่านแล้วครับที่นี่ เราจะไป save เราจะ save แล้วเราก็จะพักครับพอดี2ชั่วโมงเลยกว่าจะผ่าน กว่าจะสร้างเสร็จกว่าจะผ่านโอ้โห ขอบอกว่าทั้ง bug อะไรเยอะแยะวุ่นวาย รุมมาตุ้มไปหมดเลย ไป มีเสียงหายบั๊กนะ พอเข้าไปนะนี่มีทั้งแหลกมีทั้งอะไรโอ้คันนี้มันสะดวกมากเลยครับบูทได้เรื่อยๆเลย yes เราก็จะคุย แล้วภารกิจพรุ่งนี้เราจะภารกิจนี้นะพรุ่งนี้เราจะทำภารกิจนี้เอ้ยเลเวลตันแล้วมั้งเนี่ย มาดู ภารกิจนี้ อะไรเนี่ยเลเวลตันแล้วครับมั้งเนี่ย3เอ้ยยังไม่ max ถ้า max จะเป็นสีแดงๆโอเค วันนี้เราก็จะตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะตรงนี้นะครับโอ้เบื่อบั๊กมากเลยไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ